สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ คลีนได้อร่อยด้วย วันนี้ผมจะมาทำตอติญ่าโรล2แบบ2สไตล์นะครับ เริ่มแรกนะครับ เรามาทำแป้งตอติญ่ากันก่อนดีกว่า ผมจะไม่ทำเหมือนคนอื่นนะครับ ผมจะเริ่มด้วยการใส่ไข่ลงไปในกระทะก่อนนะครับ ยีไข่แดงให้พอแตกเข้ากันกับไข่ขาวเล็กน้อยนะครับ พอไข่ขาวเริ่มสุกนะครับ ให้นำแป้งใส่ลงไปเลยครับ แป้งจะได้ติดกับเนื้อไข่นะครับ เวลาห่อไข่จะไม่ร่วงลงมา ทีนี้เราก็รอให้ไข่สุกนะครับ มันจะได้ติดกับแป้งดี เสร็จแล้วเราก็กลับด้าน ให้ด้านแป้งลงไปอยู่ที่ด้านกระทะนะครับ เพื่อให้แป้งสุก เช็คดูเป็นครั้งเป็นคราวนะครับ อย่าให้แป้งไหม้ พอแป้งสุกได้ที่แล้วนะครับ เราก็จะย้ายแป้งกับไข่ของเราเนี่ยไปบนกระดาษไขครับ เพื่อหลังจากใส่ไส้เสร็จเราจะได้ห่อได้เลยไส้แรกของเราวันนี้จะเป็นแฮมชีสนะครับ เริ่มแรกก็ใส่ชีสลงไปก่อน ตามด้วยแฮมแผ่นนะครับ แล้วก็ใส่ผักตามชอบใจเลย ของผมที่ใส่วันนี้จะมีผักกาดแก้ว แครอท มะเขือเทศ แล้วก็ผักดองเล็กน้อยครับ โอลีฟ แตงกวาดอง จากนั้นใส่ซอสเล็กน้อยครับ ของผมชอบเป็นมายองเนสกับซอสมะเขือเทศ เสร็จแล้วเราก็จะมาห่อกันนะครับ เริ่มด้วยการจับพับครึ่งก่อนนะครับ เสร็จแล้วจับกระดาษสองข้างพับปิดมุมหัวท้ายนะครับ แล้วก็ม้วนได้เลยเสร็จแล้วครับ ง่ายมากเลยครับ ทีนี้เราก็ผ่าครึ่งนะครับ ว้าว แฮมชีสตอติญ่าโรล ง่ายไหมล่ะครับ เราไปทำแบบที่2กันต่อดีกว่าครับ ขั้นตอนแรกเหมือนกันครับ หลังจากทำแป้งเสร็จนะครับ เราก็มาทำไส้ทูน่าสลัดกัน เริ่มจากใส่ทูน่าลงไปในถ้วย ใส่แครอท ข้าวโพด ถั่วลันเตา ตามด้วยมายองเนส แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันครับเสร็จแล้วเรามาใส่ไส้ตอติญ่ากันดีกว่าครับ เริ่มแรกผมจะใส่เป็นผักกาดแก้ว แครอท เพิ่มอะโวคาโดสไลซ์ลงไปเพื่อเพิ่มไขมันดีให้กับร่างกายได้ด้วยนะครับ ตามด้วยผักดองครับ แตงกวาดอง โอลีฟ แล้วก็ใส่เป็นมะเขือเทศสดนะครับ ทีนี้ก็ตามด้วยทูน่าสลัดที่เราทำกันไว้เมื่อกี้ ปิดท้ายด้วยซอสมะเขือเทศเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มรสชาติ เป็นยังไงล่ะครับ ง่ายไหมล่ะครับ ถือเป็นอาหารเช้าที่คลีนทำง่าย สะดวกรวดเร็ว ใครๆก็ทำได้ครับ ใครลองเอาไปทำตาม แล้วเป็นยังไง อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ หรืออยากจะแนะนำก็ลองเสนอมาได้นะครับ ขอบคุณครับที่รับชม ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ